คำขวัญประจำจังหวัดศรีสะเกษแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี ศรีสะเกษหนึ่งในพิกัดของอีสาน ที่มีที่เที่ยวเยอะกว่าที่คิด ทั้งที่เที่ยวแบบธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรม วัดวาอารามสวยๆ ว่าแล้วตามมาดูกันเลยว่า ไปเที่ยวศรีสะเกษคราวนี้จะไปม่วนที่ไหนกันได้บ้าง ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองศรีสะเกษ วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม วัดไพรพัฒนารัตนาราม หลวงปู่สวง ผามออีแดง วัดบ้านสร้างเรืองหรือพระธาตุเรืองรอง วัดมหาพุทธาราม วัดพระโต ปราสาทสกำแพงใหญ่ วัดป่ามหาเจดีย์แก้ว วัดล้านขวด วัดปราสาทหินสกำแพงน้อย เกาะกลางน้ำศรีสะเกษ หอคอยศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติ ปราสาทปรางกู่ วัดพระธาตุสุพรรณหงส์ วัดบ้านว่าน สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ สวนสมเด็จย่า วัดหนองตะเคียน น้ำตกสำโรงเกียรติ วัดศรีบึงบูร วัดบ้านจาน หลวงปู่หมุน วัดไตรสามัคคี เกาะนาคเมืองบาดาล จุดชมวิวผาพญากูปรี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ของช่องเราด้วยนะครับ